สวัสดีครับ วันที่ 17 กรกฎาคมนะครับ 68 นะครับ เวลา 10:46 นาทีครับ เมื่อวานนะครับ rebound อย่างโหดนะครับ ใครได้อยู่เมื่อวานนี้ตอน 3-4 ทุ่มใช่ไหมไม่แน่ใจนะครับ ผมพอดีว่าได้ชุดสุดท้ายไม่ได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดอยู่นะรอนะ ผมรอทุบข้างบนเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับเมื่อวานทำครับ เล่นซะ ตลาดปั่นป่วนเลยครับ ทะลุ แนวไปหมดนะครับ แต่ก็ยังติด master bar เรานะครับ master bar นะครับ หรือ QF บวก master bar มาครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูครับแนวรับสำคัญของวันนี้นะครับ เมื่อวานทำเล่นแย่เลยครับ เมื่อวานนะครับทะลุโซนซิ่งผมไปเยอะนะครับเราต้องตีใหม่นะครับ วันนี้อาจจะกว้างๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะหา real time กันในไลฟ์สดนะครับ มาดูโซนนะครับแนวรับสำคัญวันนี้นะครับ อยู่ที่ 3324 ถึง 3320 นะครับ แล้วก็ อีกรับหนึ่งนะครับ33ไม่3274 ถึง 3270 นะครับ แนวรับสำคัญ นะครับของวันนี้นะครับ ผมว่าแน่นอนครับลงมาไม่เกิน 3301 33 3296 นี่นะครับ มาดูแนวต้านสำคัญของวันนี้ครับ ผมยกให้ที่เดิมนะครับ 3369 ถึง 3375 3369ถึง 3375 นะครับ ผมคิดว่าขึ้นมารอบนี้นะน่าจะทุบลงมาแน่นอนนะครับผม มาเราดูโซนซิ่งกันครับ โซนซิ่งนะครับ ตอนนี้นะราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3340 นะครับ ถ้าขึ้นไป 3354 นะครับ sell ลงมาครับ แต่ถ้าเกิดลงมานะครับ ก็ master bar เรารับครับ วันนี้ผมมองยังไงนะครับ วันนี้ผมมองลงก่อนนะครับ ลงมาโซนซิ่งผมเราอาจจะดีดขึ้นไปนะครับ rebound ขึ้นไปต่อ
เร็วๆนี้นะครับเดือนสิงหาคมนะครับเรามีสอน แบบจับมือทำนะครับผมจะสอนโซน Master Bar นะครับให้พี่ๆนะครับมือใหม่และมือเก่านะครับได้มาฝึกตีโซนคมๆแบบนี้นะครับเทคนิคในการตีโซนการมองโซนหาจุดเข้าจุดออกนะครับ
ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy SPA บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Fit และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Master Bar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง DC ทุกวัน เราจะไปสอนการ MM Port ที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ @xauspa เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy